สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 9 กันยายนนะครับ ผม มา ทำเอกสาร ชี้แจงแนวทางสาธารณประโยชน์ของวัดป่าลำจังหันนะฮะ นี่นะครับที่เห็นเป็นเสาอยู่นั่น คือเสาแนวถนน จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้จะกว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ ถนนจะกว้างประมาณ 6 เมตรเต็มนะฮะ แม่ยายของผมได้ชี้แจงต่อสาธารณะไว้เช่นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาเนี่ย มาเก็บข้อมูลเพื่อจะไปปรึกษาอัยการว่า เหตุพิพาทเนี่ย มันยังมีบางจุดที่ยังไม่ถูกต้อง เพราะผมไปปรึกษาท่าน อัยการ ที่วิเชียรบุรีมาท่านอัยการก็เลยบอกว่า เมื่อเราพบข้อมูลใหม่ ก็ให้ยื่นคำร้องใหม่ ผมก็เลยทำตามที่ท่านแนะนำนะครับ จากจุดที่เราผ่านมาตะกี้เนี่ยปากทางกว้าง 6 เมตร เห็นไหมฮะที่เรามองเห็นไปมีป้ายขาวๆอยู่นะ เห็นป้ายขาวๆแล้วก็ มีเสาอยู่ตรงกลางด้วยนั่น ถ้าถัดมาจากเสาน่ะจะเป็นถุงปุ๋ยขาวๆนะฮะ ด้านซ้ายมือนะครับ นั่นคือแนวเขต ถนนเดิมของใบไต่สวนนะฮะ ไม่ใช่เสาปูนยาวๆนะฮะเสาที่เป็นถุงปุ๋ย เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆนะฮะ <coughs> สาเหตุ เนื่องจากว่าสมัยนั้นเนี่ย แม่ยายผมเนี่ยทายาท ผมเนี่ยเป็นเขย แม่ยายผมเนี่ย บริจาคทางเนี่ยมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์แก่ชุมชน หมู่หนึ่งบ้านลำจังหันเนี่ยเป็นความกว้าง 6 เมตรนะครับ <coughs> จากเอกสารที่เรา มีอยู่ในมือเนี่ยมีใบไต่สวน นะครับ ทำไมถนนถึง 6 เมตร สมัยนั้นเนี่ยเขามาฝรั่งมันมาสำรวจแนวถนนตัดถนนหมายเลข 21 ใหม่เนี่ยนะฮะเพราะที่ของผมเนี่ยมันอยู่ห่าง ไม่ห่างจากแนวถนนหมายเลข 21 มากนัก เพราะมันจะเฉียดที่แม่ยายผม ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยแนะนำว่า ถ้าอยากให้ที่มีราคาคุณต้องมอบทางสาธารณประโยชน์เนี่ยให้มันกว้าง 6 เมตรเลยตามมาตรฐานแม่ยายผมก็เลยทำเช่นนั้นนะฮะแต่เผอิญว่าเส้นทางที่ตัดใหม่ไม่เฉียดเข้ามาใกล้ แต่ก็ยังคงมีอยู่ ขนาด 6 เมตรของถนนนะครับ นี่นะครับ นี่คือ เสาปูนที่ปักใหม่ที่เจ้าหน้าที่รังวัดเขามาปักใหม่ <coughs> ซึ่งมันก็ตรงกันกับแนวของ ต้นสะเดานะฮะ แต่ที่ปักใหม่เนี่ยมันไม่ถูกต้องเนื่องจากว่า ถ้าวัดไปจาก จุดที่เป็นเสาปูนเนี่ยไปถึงขอบถนนฝั่งขวามือ ของภาพนี่นะครับ มันจะเหลือ4 เมตร 80 เซน แต่ถ้าวัดจากถุงปุ๋ยที่ถัดมาเนี่ย ห่างกันประมาณเมตร20 เซนรวมกันมันจะเป็น6 เมตรเต็มนะฮะ และโคนต้นถุงปุ๋ยเนี่ยเดิมทีผมเข้าออกถนนเส้นเนี้ยผมเห็นโฉนดอยู่นะครับ แล้วก็ตรงโคนเนี่ยมันจะเป็นโคนต้นมะพร้าวเก่า นี่ฮะเนี่ยตอมะพร้าวเนี่ยนอนอยู่เนี่ยเห็นไหมครับต้นมะพร้าว คนสมัยก่อนเขาจะปลูกมะพร้าวไว้เป็นแนวเขตนะฮะ ส่วนนะเท่าที่เล็งเนี่ย ถ้ามองลึกเข้าไปนะครับมันจะถึงสระน้ำที่เขาขุดอยู่ข้างนี้เลยฮะถนนเฉียดไปเลย ทีนี้ เอกสารพวกเนี้ย นะครับผมจะให้ดูช้าๆ เป็นหนังสือร้องเรียนร้องทุกข์ ที่ผมยื่นให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งท่านก็ตอบรับมาจนกระทั่งว่าเจ้าหน้าที่รังวัดได้มารังวัด แต่ว่ามันจุดเนี้ยจุดที่เรากำลังชี้แจงอยู่เนี่ยมันยังไม่ถึงจุดที่แนวใบไต่สวนครอบคลุมอยู่นะครับ นี่การเขียนเอกสารนะครับผมจะให้ดูนะฮะ การเขียนเอกสารของถึงผู้ว่าเนี่ยต้องเขียนอย่างนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ เรื่องขอให้ตรวจสอบ ทางสาธารณประโยชน์เส้นวัดป่าลำจังหัน อันนี้ผมต้องมาเขียนใหม่อย่างนี้เรื่องจากว่า เพื่อมันเกิดความถูกต้องนะครับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนข้อความต่างๆนั้นก็นั่นแหละครับตามนั้นเดี๋ยวผมจะไปถ่ายในกระดาษ A4 ให้ท่านได้รับรู้นะครับ ส่วน เอกสารต่างๆเดี๋ยว ผมจะชี้แจงท่านอีกทีละแผ่นละแผ่นนะครับ และ จากจุดนี้เมื่อผมได้ ให้ท่านได้ดูเอกสารแต่ละแผ่นแล้ว เราจะเข้าไปดูด้านในว่า มันชัดเจนอย่างไรนะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่เป็นหนังสือตอบรับจาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ผมร้องเรียนไปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์นะฮะเพื่อท่านใด มีปัญหาพิพาทเกี่ยวกับทางสาธารณะเช่นผมเนี่ย จะได้เป็นข้อมูลอ้างอิงได้บ้างนะครับ นี่คือศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ท่านตอบรับผมมานะครับ ทีนี้มาดูเอกสารว่า แผ่นนี้นะครับระบุว่าปากทาง เข้าวัดกว้าง6 เมตรเต็ม อันนี้คือส่วนถัดมานะครับส่วนถัดมาคือตรงนี้นะครับตรงที่เราปักป้ายอยู่เนี่ย ท่านจะเห็นรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ไหมฮะนั่นนะครับผมจะทำช้าๆเพื่อให้มัน เข้าใจง่ายนะฮะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับจุดนี้ เดิมสังเกตได้คือต้นมะพร้าวเก่า จากถุงปุ๋ยถึงขอบถนน ถึงจะกว้าง6 เมตรเต็มตามที่ระบุไว้ในใบไต่สวนนะครับแนวถนนเดิมขาดหายไป 1.2 เมตรเห็นไหมฮะ ถ้าวัดจากเสาปูนที่เจ้าหน้าที่รังวัดเขาปักให้ใหม่เนี่ยถนนตรงนี้จะเหลือ4 เมตร 80นะครับ ถนนจริงอ่ะ มันคือ6 เมตร มันมีแผ่นที่เป็นสีอยู่ นี่แผ่นนี้ นี่นะครับ เนี่ย มันจะมีเห็นไหมครับ แต่ละจุดเนี่ยมันจะมีอยู่ที่ผมส่ง ไปให้ท่านผู้ว่าเดี๋ยวแผ่นนี้จะถ่ายเดี๋ยวเอาไว้ก่อน นี่นะครับ ทีนี้ผมจะพาตามไปดูอีกจุดหนึ่งที่อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ใบไต่สวนนะฮะ ใบไต่สวนเดี๋ยวผมให้ดูใบไต่สวน อ่านนะครับจะทำแผนช้าๆเพราะมันเป็นเอกสารทางกฎหมาย มันต้องการความละเอียดนะฮะเผื่อท่านสมาชิก FC ท่านใดที่ไม่เข้าใจ จะได้ อ่านช้าๆอันนี้คือข้อความของใบไต่สวนนะครับส่วนอันนี้คือแผ่นที่สอง แผ่นที่สองเห็นไหมฮะจะมีระบุเลยว่า อำนาจของใบไต่สวนมีอะไรบ้างให้อ่านข้อ6นะครับ ข้อ6เนี่ยจะชัดเจนมากว่า ให้เจ้าของผู้ถือใบไต่สวนเนี่ยกัดแผนที่ขึ้นมา แล้วก็ไปชี้แจงให้เป็นสาธารณะเช่นที่ผมทำอยู่วันนี้นะครับ ส่วน ที่มันเกิดปัญหาเนี่ย นี่นะครับเห็นไหมครับ จุดนี้คือปากทางเข้าวัด จุดนี้ คือตรงนี้ครับ นะครับเนี่ยตรงที่เสาปูนปักอยู่เนี่ย ตรงที่ถุงปุ๋ยปักอยู่ ส่วนจุดนี้เป็นจุดที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้จุดนี้แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นแนวไส้กรอกแล้วถ้าเกิดว่าตรงนี้มันตีบ ส่วนจุดนี้คือจุดที่กว้าง6เมตรอยู่กลางไร่นะฮะตอนนี้เราจะตามไปหาจุดนั้นเลย ไป7 นาทีละ รีบไปหน่อย เดี๋ยวเรานั่งท้ายไปติดเครื่องเลยไป <coughs> เดี๋ยว <coughs> นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูอีกจุดหนึ่ง เพื่อให้มัน เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ผมก็จะถ่ายภาพให้ดูว่า ฮะ จะเห็นได้ว่าต้นสะเดาเนี่ยจะปลูกเข้ามาประมาณกลางกึ่งกลางของถนนเลยก็ว่าได้ มีต้นสะเดาอยู่ประมาณ60ต้น สำหรับผม ผู้ทำเอกสารและผู้ยื่นเอกสาร มีใบไต่สวนด้วยผมต้องการที่จะ <coughs> นำไม้สะเดาเนี่ยที่อยู่ในเหตุพิพาทอยู่ในพื้นที่ของใบไต่สวนเนี่ยเอาไปทำวัดเพื่อจะให้มันเกิดปัญหาน้อยที่สุดในการพิพาทกับชุมชน เพราะว่า ถ้าเอาไปทำวัดเนี่ย ความขัดแย้งมันจะได้น้อยลงแต่จริงๆนะในอำนาจของใบไต่สวนเนี่ย ผมก็ไม่รู้ขอบเขตมันจะขนาดไหนผมกำลังจะไปปรึกษาอัยการนะครับ <coughs> ผมทำคลิปนี้เพื่อจะไปให้อัยการท่านดูว่า เนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ แล้วท่านจะลงความเห็นอย่างไงว่า ไม้ที่มันอยู่ในพื้นที่ใบไต่สวนเนี่ยหรืออยู่กลางถนนหรือทางสาธารณะเดิมที่แม่ยายผมเคยบริจาคไว้ให้ชุมชนเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเห็นไหมฮะ ต้นไม้มันแทบจะอยู่ในกลางถนนเลย นะครับ ไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีก เนี่ยครับเนี่ย นี่คือแนวถนนนะฮะขับรถไปอีกสิ เห็นไหม ถ้าเล็งเห็นไหมต้นสะเดาเนี่ยมันอยู่แทบจะกลางถนนเลยนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศเหนือนะฮะด้านที่ผมแผนกล้องไปเนี่ย ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะถนนด้านนี้จะกว้าง6 เมตรเต็มจะไม่มีปัญหา มันจะมีปัญหาอยู่ตรงจุดเดิมจุดตะกี้เนี่ยฮะที่เราอธิบายเนี่ย ตรงเสาปูนเนี่ยตรงนี้จะมี โฉนดเสาโฉนดของผมนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงเสาต้นนี้ก็มีโฉนดอยู่นะครับ กว้าง6 เมตรเต็มเนี่ยฮะที่เสาสองต้นเนี่ย นี่แหละครับคือที่มา ผมจึงได้ทำเป็นคลิปเพื่อจะไปปรึกษาท่านอัยการอีกครั้งหนึ่งว่า มันจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับ นี่คือทางสาธารณะ มีความยาว1 กิโลเมตรเต็มที่ คุณยายสมศรีท่านได้ มอบให้เป็นสาธารณประโยชน์แก่ชุมชนนะครับ ผมได้ ตามหาเอกสารชุดนี้จากใบไต่สวนเนี่ยผมต้องไปเอาที่ที่ดินวิเชียรบุรีนะครับมา ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมีท่อนต่อไปที่ผมจะไปหาอัยการนะครับ ไปปรึกษาท่านเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ